สวัสดีครับ ช่องตามลุงใหญ่ไปกิน และช่องตามลุงใหญ่ไปดูมี2ช่อง โปรดสนับสนุนช่อง เพียงท่านช่วยดูโฆษณาให้จบนะครับผม วันนี้ลุงใหญ่พามาที่สุพรรณบุรี บ้านท่าเสด็จนะครับผมอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีมากินข้าวมันไก่ เบตงสุพรรณบุรีนะครับผมร้านนี้เนี่ยพิเศษกว่าร้านอื่นยังไง ที่นี่เขาเลี้ยงไก่เองนะครับผมเลี้ยงไก่เบตงเอง เลี้ยงเสร็จแล้วก็ เอามาขายเอง ข้าวมันไก่เบตงที่นี่นะครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับว่าข้างในเป็นยังไงบ้าง ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับว่าที่นี่เป็นยังไงบ้าง นะครับผม เลี้ยงไก่เบตง
ครับ
ที่เฮียใช้ใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ
ข้าวมันไก่เบตงสุพรรณบุรีบ้านท่าเสด็จใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ
ข้าวมันไก่ของเฮียพิเศษคือเฮียไก่ใช้ไก่พันธุ์เบตงใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ
ได้ยินว่าเฮียเลี้ยงเองเหรอ
ใช่ครับของเราเพาะเลี้ยงเองครับ
อ๋อครับผม
ครับ เพาะ
ต้องเริ่มต้นเลี้ยงเลยจนกระทั่งสุดท้ายได้กินมีกี่เดือนครับเฮีย
ครับจากลูกเจี๊ยบเลยนะครับจนกว่าเราจะได้กินเนี่ยใช้ระยะเวลาเลี้ยง6 เดือนครับ
6 เดือนใช่ไหมครับผมอ๋อโอเค
ใช่ครับ ครับ
อันนี้เป็นไข่ใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ
เสร็จแล้วก็เข้าตู้ฟัก
เข้าตู้ฟัก
อันนี้คือตู้ฟักใช่ไหมครับผม
ใช่ครับข้างล่างก็จะลูกไก่เกิด
ใช้เวลาฟักนานไหมครับผม
21 วันครับ
โอ้21 วันเลยเหรอ
21 วัน
อันนี้คือเริ่มเป็นตัวใช่ไหมครับผม
ใช่ครับอันนี้เริ่มเกิดแล้ว
โอ้น่ารัก <laughs> น่ารักมากเลย
<laughs>
โอ้โหดู อันนี้นะครับผมเริ่มจะเกิดที่เริ่ม21 วันแล้วใช่ไหมครับวันนี้
อันนี้ได้21 วันแล้วครับเขาเกิดแล้วครับ
พอเกิดแล้วทีนี้ก็มาอนุบาลนะครับผม
ใช่ครับ
อนุบาลกี่วันครับผม
ประมาณเดือนหนึ่งครับ
ประมาณ30 วันนะครับผมอนุบาลต่อจาก21 วันเมื่อกี้นี้นะครับผม
ใช่ครับ
อันนี้ก็อายุประมาณ
อันนี้ประมาณ2 อาทิตย์
นี่อายุประมาณ2 สัปดาห์นะครับผม
ครับ
โอ้ไก่น่ารักจังเลย
ส่วนอันนี้เพิ่งเกิดได้
นี่นะครับผมไก่อายุ1 สัปดาห์นะครับผม
ครับ
ที่นี่เป็นโรงเรือนปิด ใช่ไหมครับปิดนะ
ครับ
อันนี้อายุประมาณเท่าไหร่ครับ
อันนี้ประมาณ1เดือนครับ
อันนี้ประมาณ1เดือนนะครับผม อันนี้อายุประมาณ1เดือนนะครับผม ไก่น่ารัก ครับผมอันนี้ก็ได้ไล่กันนะครับ ประมาณ1เดือน1เดือนนิดหน่อยนะครับผม
ครับ แล้วก็ข้างในนู้น ครับ
ผมทีนี้เราก็เริ่มขุนใช่ไหมครับผมตรงนี้อายุ2เดือน
ขุนครับ ขุนยันโตเลยขุนยัน
อ๋อให้อาหารอย่างเดียวเลยนะครับและอาหารที่ให้เป็นอาหารประเภทไหนครับผม
ใช่ครับ อาหารนี้เป็นพวกลำข้าวโพดกากถั่วเหลืองครับ
เป็นรำข้าวโพดถั่วเหลือง
ใช่ครับ
ผสมกัน
ผสมกัน2เดือนกว่า3 เดือน
อันนี้2 เดือนกว่านะครับผม2เดือนกว่า3เดือนตัวก็ยังไม่ใหญ่นะนิดเดียวเอง
ครับ
เพราะนั้นต้องใช้เวลาในการเลี้ยงเนี่ยค่อนข้างนานแล้วประคบประหงมกว่าจะได้เนื้อไก่เบตงทำข้าวมันไก่อร่อยๆให้เรากินนี่ก็นะพอสมควร
ใช้เวลาประมาณ3เดือน
อ๋ออันนี้ประมาณ3เดือนนะครับผม อันนี้อายุประมาณ3เดือนนะครับผม น้องอยู่ช่วงนี้3เดือนนะครับ
หน่อย
อันนี้เท่าไหร่นะ
ประมาณ5เดือนครับ
อันนี้ประมาณ5เดือนนะครับผม อันนี้กี่เดือนนะครับผม
ประมาณ6เดือนแล้วครับ
อันนี้ก็ประมาณ6เดือนนะครับผมเริ่มที่จะรับประทานได้แล้วนะครับผม กว่าจะรับประทานได้เนี่ยโอ้โห ใช้เวลาน่าดูเหมือนกันนะแล้วก็ประคบประหงม6เดือน7
ใช่ครับ
จะอายุมากกว่า7เดือนไหม
ไม่
ประมาณ6เดือนก็รับประทานได้กำลังอร่อย
ใช่ครับถ้า7เดือนกว่า8เดือนไปถึง8เดือนแล้วมันจะเหนียว
ก็จะเหนียวถ้า
จะเร
8เดือนจะเริ่มเหนียวแล้วนะครับผมเพราะนั้นต้องรีบเอาตรงนี้ออกไป
ริ่มเหนียวใช่ครับ
แถวนี้ทั้งหมดเลยจะเป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับผม อันนี้คือ
อันนี้ พ่อแม่พันธุ์ทั้งหมดเลยนะครับ
พ่อแม่พันธุ์เนี่ยอายุเท่าไหร่ครับผม
ก็8เดือนขึ้นไปครับ ถึงทำพ่อแม่พันธุ์ได้
อ๋อคัดเอาไว้เลยใช่ไหมครับผม
ครับ
ที่สมบูรณ์เอาไว้ทำพ่อแม่พันธุ์ใช่ไหมครับผมเนี่ย
ใช่ครับ
รอบการผลิตที่เลี้ยงไก่รอบหนึ่ง
ครับวันหนึ่งของเราก็จะขายประมาณ 20-25 ตัวนะครับ
20 ถึง 25 ตัวนะอ๋อแต่ทุกอย่าง
ใช่ครับก็จะหมุนไปทุกวัน
ครับ เอาหมุนไปทุกวันใช่ไหมครับผมได้ยินว่าที่หน้าร้านเฮียมีไก่ตอนด้วยเหรอครับผม
ครับเพราะว่า ใช่ครับแต่ไก่ตอนนี้เราซื้อเขาครับไม่
อ๋อไก่ตอนที่ซื้อเข้ามาแต่ว่ามีบริการลูกค้ามีทั้งไก่ตอนแล้วก็ไก่เบตงที่เลี้ยงเองใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ ครับ ไก่เบตงเราจะเลี้ยงเอง
ไก่เบตงจะเลี้ยงเองนะครับผม
ครับถ้าไก่ตอนก็ซื้อเขาครับ
ลูกค้าที่มากินเนี่ยส่วนใหญ่ชอบกินไก่ตอนหรือไก่เบตงครับ
ส่วนใหญ่จะกินไก่เบตงนะครับเพราะว่าไก่เบตงนี่หาทานยาก
อ๋อครับผม ใช่
ใช่ครับ
แล้วก็หาแล้วก็อร่อยกว่าด้วยไก่ตอนที่ไหนก็มีเนาะ
ใช่ครับ
แล้วเฮียขายมาทำมากี่ปีแล้วครับผม
3 ปีแล้วครับเพิ่งเปิดได้3
ที่เพิ่งเปิดได้3 ปี
ปีครับใช่ครับ
อ๋อก่อนหน้านี้ทำอยู่ที่อื่นไหมครับ
ไม่ได้ทำครับ เพิ่งจะทำที่นี่ที่แรก
ผลตอบรับดีไหม
ดีดีเกินคาดครับ
อ๋อดีเกินคาดเลยใช่ไหมลูกค้าชอบ
ใช่ครับ ชอบมาก
ส่วนใหญ่เป็นลูกค้าในสุพรรณนี่เหรอครับผม
ก็มีทั้งในสุพรรณแล้วก็ต่างจังหวัด แล้วก็ในกรุงเทพก็วิ่งมาทานก็เยอะครับ
อ๋อครับผม ที่นี่เขาเรียกว่าที่ตั้งนี้คือที่ไหนนะครับผม
อำเภอเมืองนะครับ อันเนี้ยอยู่สุพรรณบุรีเขตอำเภอเมือง
บ้
บ้านท่าเสด็จ
านท่าเสด็จ
ใช่ครับ
อำเภอเมือง
ใช่ครับ
นะครับผมจังหวัดสุพรรณบุรีเบอร์โทรศัพท์เบอร์อะไรครับผม
ใช่ครับ ใช่ครับ 089
089
144
144
9444 ครับ
9444นะครับเปิดปิดกี่โมงครับผม
ครับ เปิดประมาณ7:30ถึงบ่าย 2ครับ หยุดทุกวันจันทร์ครับ
อ๋ออยู่ทุกวันจันทร์เนาะ
ใช่ครับ
โอ้โหสุดยอดเลยเนี่ยใครถ้าผ่านมาแถวนี้แล้วแวะมากินนะครับผมผมเคยกินแล้วอร่อยมากเลยทั้งข้าวนี่ก็เม็ดสวยหอม นะครับผมแล้วก็เนื้อไก่เนี่ยโอ้โหสุดยอดเลยครับผมถ้าใครมากินแล้วต้องติดใจแน่นอนเลยวันนี้ขอบคุณมากนะครับผมที่ให้เข้ามาถ่ายทำ
ได้ครับ
แล้วก็
ยินดีครับ
มาดูแล้วก็เดี๋ยวผมจะออกไปทานข้างหน้าข้าวข้างนอกนะครับผม
ได้ครับ
ครับผมนี่ที่ร้านนะครับผม ร้านมีหลายอย่างนะครับผม น้ำจิ้มนะครับผม อันนี้เป็นเนื้อไก่เบตงสับใหญ่นะครับผมเนื้อไก่เบตงอันนี้จาน400นะครับผม ส่วน อันนี้ข้าวมันไก่เบตงจะพิเศษใช่ไหมครับอันนี้
ใช่ค่ะ มีราคาเดียว
เท่าไหร่ครับอ๋อมีราคาเดียว80 จานละ80นะครับเป็นไก่เบตงนะครับอร่อยอร่อยนะครับผม
ใช่ค่ะ
นะครับผมอันนี้คือเนื้อไก่เบตงนะครับน่ากินมาก นะครับผมอันนี้เนื้อไก่เบตงนะครับผมเบตงนะครับผม อันนี้เป็นไก่ตอนนะครับผม อันนี้ไก่เบตงครับผมจาน400
อันนี้ไก่ตอนครับผมสับ200 บาทอร่อยมาก
นะครับผมชิมเสร็จแล้วนะครับผมไก่เบตงนี่เนื้อสุดยอดเลยครับนุ่มลื่น อร่อยอร่อยมากๆเลยนุ่มมุนลิ้นแล้วก็แบบว่า อร่อยอ่ะอร่อยกว่าไก่ตอนผมสั่งทั้งไก่ตอนแล้วก็ไก่เบตงมานะครับผมชิมทั้งสองอย่างพร้อมกันก็ปรากฏว่า ไก่เบตงชนะเลิศเลยครับอร่อยจานละ400เท่ากันนะครับผมอร่อยมากครับผมไก่เบตง ข้าวก็อร่อยข้าวก็หอมมากเส้นข้าวหอมอย่างดีน้ำจิ้มก็อร่อยทุกอย่างครบเครื่องหมดเลยครับผม ที่นี่นะครับผมชื่อร้านข้าวมันไก่เบตงบ้านท่าเสด็จ อำเภอเมืองสุพรรณบุรีนะครับผมชื่อร้านเฮียชัยนะครับผมข้าวมันไก่เฮียชัย ข้อสำคัญคือไก่เบตงเลี้ยงเองครับผมเดี๋ยวดูจากคลิปนะ ถ้าเข้ามาแล้วนะครับผมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ช่องตามลุงใหญ่ไปกินและช่องตามลุงใหญ่ไปดูโปรดสนับสนุนช่องเพียงแค่ช่วยชมโฆษณาให้จบด้วยนะครับผมขอบคุณครับ